สวัสดีครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะก็จะทบทวน เอ่อเกี่ยวกับ ทฤษฎีความน่าจะเป็นเพิ่มเติมนะฮะ หลักๆเราก็จะพูดถึงตัวแปรสุ่มที่ ที่เรา จะจะได้ได้ใช้นะฮะ ก็จะมีหลักๆก็จะเป็นเอ่อจะ special type นะครับ โอเค ก็จะเป็นเอ่อ Bernoulli trial นะครับอันนี้เราน่าจะเห็นไปแล้วนะฮะ นะ Bernoulli random variable นะฮะเกี่ยวข้องกับ Bernoulli trial แล้วก็ binomial random variable นะฮะ นะฮะแล้วก็จะพูดถึง Poisson นะฮะ random variable นะฮะ เอ่อเสร็จแล้วเราก็จะพูดถึงเรื่องของ Gaussian นะอันนี้จะเป็นตัวหลักเลยนะฮะ random variable นะฮะ แล้วก็พูดถึง central limit theorem นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นเอ่อมันจะ มันจะมันจะเป็นอะไรที่เอ่อพูด เอ่อให้ให้รายละเอียดมากกว่าตัว law of large number ที่เราพิสูจน์กันไปแล้วนะฮะ อันนี้เรียกว่าเป็นเอ่อเป็นขั้นกว่าของ law of large number แล้วกันนะฮะ central limit theorem นะฮะ ก็คือจะให้ รายละเอียด มากกว่า law of large number นะฮะ โอเคนะเพราะมันจะพูดเรื่อง เอ่อการกระจายของค่าเฉลี่ยด้วยนะฮะโอเค ก็คลิปนี้ก็น่าจะพูดประมาณนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นการทวนไปนะฮะสำหรับหลายคนที่พอจะรู้เรื่องแล้วนะฮะ เอ่อเราก็จะมีตัวอย่างเอ่อพอดกราฟอะไรให้ดูนิดหน่อยนะฮะ โอเค เอ่อโอเคเรามาดูเรื่องแรกกันนะฮะเอ่อ ถือว่าเป็นการทวนเรื่องของเอ่อตัว random variable ไปด้วยเลยนะฮะโอเค เรื่องแรกนะฮะก็ สมมุติว่าเรามีการทดลองแบบนี้นะฮะ เอ่อพิจารณา โยนเหรียญ นะฮะ โยนเหรียญที่ ออกหัว ด้วยความน่าจะเป็น P นะฮะความน่าจะเป็น P แล้วก็ให้ตัวแปรสุ่ม นะ x นะฮะ ให้เท่ากับ หนึ่งถ้า เหรียญออกหัวนะฮะ แล้วก็ศูนย์ถ้าไม่ใช่นะฮะ ก็คือออกก้อยนั่นเอง อ่ะโอเคนะฮะ คำถามแรกเลยนะฮะ expectation ของ x นะฮะเป็นเท่าไหร่ นะฮะ ก็เหมือนเดิมฮะก็คือเอ่อ เราก็ดูความน่าจะเป็นคูณกับค่าเนาะก็ ออกหนึ่งด้วยความน่าจะเป็น p นะฮะออกศูนย์ด้วยความน่าจะเป็นหนึ่งลบ p นะก็คือ expectation ก็คือ p นะฮะแล้ว variance ล่ะฮะ variance ของ x เท่ากับเท่าไหร่นะฮะ โอเค ก็เหมือนเดิมนะฮะ เราก็สามารถคิดได้หลายแบบนะ เราจะคิด expectation ของ x กำลังสอง เอ่อ x ลบโทษครับ x ลบ expectation ของ x นะฮะ ทั้งหมดกำลังสองก็ได้นะฮะ หรือจริงๆมันก็เท่ากับ expectation ของ x กำลังสองลบกำลังสองของ expectation นะฮะ โอเค เนื่องจากเราคำนวณ expectation มาแล้ว เราก็เหลือแค่คำนวณ expectation ของ x กำลังสองนะฮะ ทีนี้ expectation ของ x กำลังสองเนี่ย เท่ากับเท่าไหร่นะฮะ นะฮะ ก็สังเกตว่า x กำลังสองเป็นหนึ่ง เอ่อ หนึ่งกำลังสองนะฮะ ด้วยความน่าจะเป็น p นะฮะ แล้วก็ศูนย์กำลังสองด้วยความน่าจะเป็นหนึ่งลบ p เพราะฉะนั้น เอ่อ x expectation ของ x กำลังสองก็เท่ากับ p เหมือนเดิมนะฮะ เท่ากับ p โอเค ส่วน expectation ของ x กำลังสองนี่ก็คือเอ่อ เอ่อ p กำลังสองเนาะ เพราะฉะนั้น variance ของ x ดังนั้น อันนี้เราน่าจะคำนวณไปแล้วเข้าได้แล้วนะฮะ ถือว่าทวนไปแล้วกันนะฮะ ก็เท่ากับ p นะฮะ ลบ p กำลังสอง ซึ่งก็เท่ากับ p คูณกับหนึ่งลบ p นะฮะ ทีนี้เนื่องจาก p มีค่าอยู่ระหว่างค่าค่า p นะฮะ ค่า p เนี่ยอยู่ระหว่างศูนย์ถึงหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นเอ่อ variance เนี่ยมันก็จะหน้าตามันจะประมาณนี้นะฮะ variance ของ x แล้วก็เทียบกับค่า p เนาะ p มากสุดก็คือหนึ่ง น้อยสุดก็คือศูนย์ ทีนี้ถ้าเป็นศูนย์ variance ก็เป็นศูนย์ ที่หนึ่งก็เป็นศูนย์นะ รู้สึกจะเยอะสุดตอนที่อยู่ตรงกลางพอดีนะฮะ ก็คือประมาณนี้ชื่อกราฟจะหน้าตาแบบนี้นะเยอะสุดตอนเอ่อหนึ่งส่วนสอง ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับเอ่อหนึ่งส่วนสี่นะ variance ของตัวแปรสุ่ม x เนี่ยนะฮะ ตัวแปรสุ่มตัวนี้นะฮะ เราจะเรียกว่าเป็น Bernoulli random variable นะ Bernoulli random variable นะการทดลองนี้นะฮะ การทดลองนี้เรียกว่า Bernoulli trial Bernoulli trial โอเค นะ โอเค อันนี้ก็คือเป็นการเหมือนถึงว่าโยนเหรียญหนึ่งครั้งนะโอเค ทีนี้ถามใหม่ครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราทำการทดลอง Bernoulli trial แบบซ้ำกัน n รอบนะฮะ ถ้าทำ Bernoulli trial ซ้ำ n รอบนะฮะ แบบ independent นะฮะ เช่นโยนเหรียญ n เหรียญพร้อมกันเอ่อ n เหรียญซ้ำกันนะฮะ แต่ว่าใช้เหรียญเดียวกัน แต่ว่าแต่ละรอบก็ถือว่าไม่ไม่เป็นอิสระต่อกันนะฮะ โอเค แล้วเราให้เอ่อตัวแปรสุ่มนะฮะ x นะฮะ เป็นผลรวมของเอ่อ Bernoulli trial นะฮะ ก็คือเราให้อย่างนี้นะฮะ เราก็จะให้ให้ให้ x เป็นผลรวมที่ได้นะฮะ นั่นก็คือวงเล็บจำนวนครั้ง ที่ได้ หัวนะฮะ จาก การทดลองนะฮะ ที่เป็นอิสระต่อกันนะฮะ n ครั้ง เนี่ย อ่ะ x ก็เป็นอ่า random variable นะฮะ random variable x นะฮะ คำถามก็คือเอ่อ เอ่อ ความน่าจะเป็นที่ x จะมีค่าเป็นค่าต่างๆนี่จะเป็นเท่าไหร่ นะฮะเราก็มาดูนะฮะเอ่อ pop ที่ x นะฮะจะเท่ากับ ค่า ค่า p เอ่อค่า k ใดๆเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะฮะทีนี้เอ่อความน่าน่าจะเป็นที่ x เท่ากับ k เป็นเท่าไหร่นะฮะเราลองมาไล่กันดูนิดนึงนะฮะ โอเคเอ่อ x เนี่ยเอ่อ x เท่ากับ k คือออกหัว k ครั้งเนาะทีนี้ถ้าเกิดดู k เท่ากับศูนย์ก่อนนะฮะ pop ที่ x เท่ากับศูนย์เนี่ยเป็นเท่าไหร่ สังเกตว่าเราทดลอง n ครั้งนะฮะแล้วก็ต้องได้ได้ก้อยหมดเลยเนาะ เพราะนั้นก็ต้องแต่ละครั้งเกิดด้วยป๊อปเท่านี้แล้วก็ต้องเกิดทุกครั้งเลยก็จะเป็นเทอมอันนี้นะฮะ ทีนี้เอาใหม่นะฮะป๊อปที่ x เท่ากับหนึ่งล่ะ เป็นเป็นเท่าไหร่นะฮะ ทีนี้เออเรามาดูนิดนึงฮะ จะได้จะได้หัวหนึ่งครั้งแปลว่าอะไรครับแปลว่าในการทดลอง n ครั้งนะฮะ อาจจะเป็นครั้งแรกได้หัวที่เหลือเป็นเป็นก้อยหมดเลย นะฮะ หรือครั้งที่สองเป็นหัว ที่เหลือเป็นก้อยหมดเลยหรือครั้งที่สามเป็นหัว เหลือเป็นก้อยหมดเลยนะฮะทีนี้แต่ละครั้งเนี่ยแต่ละแบบสังเกตว่าเอ่อ outcome แต่ละ outcome เนี่ยมันมันเอ่อมันเป็นคนละ outcome กันนะฮะนะฮะทีนี้ outcome แต่ละอันเกิดขึ้นด้วยความที่จะเป็นเท่าไหร่สังเกตว่าอันแรกต้องได้หัวนะฮะเสร็จแล้วก็ได้ก้อยที่เหลือทั้งหมดเนาะก็คือหนึ่งลบ p ยกกำลัง n ลบหนึ่ง อันนี้ล่ะก็ได้หัวหนึ่งครั้งนะฮะ ผมผมย้าย ความน่าจะเป็นที่ได้ก้อยไปไว้ข้างหลังหมดเลยนะฮะ n ลบหนึ่งนะไล่หมดสังเกตว่ามันจะเท่ากันหมดเลยนะฮะอันนี้ได้ก้อยได้หัวได้หัวหนึ่งครั้งที่เหลือเป็นก้อยนะก็รวมเป็นก้อยเท่านี้ครั้งนะฮะ แต่ว่าเรามีรูปแบบนี้กี่แบบนะฮะสังเกตว่าเรามี n แบบเพราะนั้นความน่าจะเป็นที่ x เท่ากับหนึ่งเนี่ยก็จะเท่ากับ n คูณกับ p คูณกับหนึ่งลบ p ยกกำลัง n ลบหนึ่ง โอเคนะฮะ ทีนี้เรามาดูความน่าจะเป็นที่ x เท่ากับสองบ้าง ทีนี้เคสของ x เท่ากับสองเนี่ยจะเริ่มซับซ้อนขึ้นนะฮะก็คือมันเป็นไปได้ก็คือเราจะได้ หัวสองครั้ง ตอนแรกเลยนะฮะหรือ ตัวนี้แล้วก็ เว้นไปใช่ไหมฮะ มีหลายแบบเลยนะฮะหรือว่าจะได้สองอันติดอย่างนี้ นะฮะ ก็มันมันเป็นไปได้เยอะเลยนะฮะแต่ว่าด้วยแนวคิดแบบเดียวกันนะฮะแต่ละ outcome เนี่ยความน่าจะเป็นที่เราจะได้ outcome เนี่ยมันจะเท่ากับสังเกตว่าเราต้องได้หัวสองครั้งนะฮะ นั่นก็ p กำลังสองคูณกับที่เหลือ n ลบสองครั้งเนี่ยจะต้องเป็นก้อยนะฮะเพราะฉะนั้นทุกอันเนี่ยความน่าจะเป็นเท่ากันหมดนะฮะเพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นรวมที่จะได้เอ่อ x เท่ากับสองเนี่ยมันก็คือก็ถามว่าตรงนี้มีกี่แบบ มีกี่แบบ นะถ้าเราจำได้อันนี้เรามีเหรียญอยู่ทั้งหมด n เหรียญนะฮะ แล้วก็เลือกเราต้องเลือกให้ เลือกเป็นหัว สองเหรียญนะฮะ เพราะฉะนั้นทำได้ทั้งหมดเอ่อ n เลือกสองแบบ นะฮะเพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นที่ x เท่ากับสองเนี่ยมันจะเท่ากับ n เลือกสอง คูณกับ p กำลังสองคูณกับหนึ่งลบ p ทั้งหมด n ลบสอง นะ ถ้าเราย้อนกลับไปคิดเคสที่ x เท่ากับหนึ่งเนี่ยนะฮะจริงๆ n ข้างหน้าเนี่ยมันก็มาจาก n เลือกหนึ่งเนาะหรือว่าตรงนี้มันมีหนึ่งคูณอยู่ใช่ไหมฮะมันก็คือ n เลือกศูนย์นะเพราะฉะนั้น ด้วยไอเดียแบบนี้นะฮะเราจะได้ว่าฟอร์มทั่วไปของเอ่อตัว ความน่าจะเป็นที่ x เท่ากับ k เนี่ยนะฮะก็จะเท่ากับ นะก็เท่ากับเอ่อ n เลือก k นะเพราะว่าแต่ละรูปแบบที่หยิบเหรียญเราต้องเลือกก่อนนะฮะว่าเหรียญเหรียญไหนบ้างจะเป็นหัวนะฮะซึ่งก็มี n เลือก k แบบนะฮะ เสร็จแล้วความน่าจะเป็นที่ได้เคสแบบนั้นก็คือเอ่อพวกที่เลือกให้เป็นหัวก็ต้องเป็นเป็นหัวหมดนะฮะส่วนที่เหลือต้องเป็นก้อยหมดนะฮะ อันนี้เราก็จะได้เอ่อ ตัว probability เอ่อ distribution function นะของ ที่ x เท่ากับ k นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเขาจะเรียกว่า binomial distribution นะฮะ ทำไมเรียกว่า binomial distribution เพราะว่าเพราะว่าเออนี่ครับนี่มัน binomial coefficient นะฮะก็ ที่มาที่ไปก็เป็นแบบนี้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นที่ตัวแปรสุ่มเอ่อ เอ่อที่ได้จากการทำ Bernoulli trial ซ้ำ n รอบนะฮะจะมีค่าเท่ากับ k เนี่ยก็เท่ากับ n เลือก k คูณกับ p กำลัง k หนึ่งลบ p n ลบ k นะยกกำลัง n ลบ k นะฮะโอเคทีนี้เรามาคำนวณค่าเฉลี่ยแล้วก็ variance ของมันกันดูครับ expectation ของ x เท่ากับเท่าไหร่ นะฮะ เออนึกถึงนี้ฮะถ้าเรามีความน่าจะเป็นที่เอ่อจะโยนเหรียญเอ่อ ใดๆจะออกหัวเช่นเป็นเป็นหัวหนึ่งส่วนสามครั้งนะฮะโยนร้อยครั้งเราก็คาดว่าเราควรจะได้ เอ่อเท่าไหร่นะเอ่อ หนึ่งส่วนสามคูณคูณกับร้อยนะก็คือร้อยส่วนสามนะเพราะนั้น ตัวเนี้ยสัญชาตญาณของเรานะฮะเราก็เดาว่ามันน่าจะเป็นเอ่อ เอ็น พี เนาะ คือแต่ละตัวมันมันออกออกหัวด้วย ป๊อป p มี n ตัวก็ควรจะได้ เอ็น พี แต่ถามว่ามันมายังไงนะอันนี้ เราก็สามารถแสดงได้หลายแบบนะฮะทางหนึ่งก็คือใช้ definition ของ expectation กับ กับตัว probability distribution ตัวนี้เลยนะฮะซึ่งก็อาจจะคิดไม่ออกนะผมก็ไม่แน่ใจว่าจะ derive ยังไงเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเทคนิคหนึ่งที่เราใช้ได้ก็คือเราจะคำนวณด้วย ด้วยเอ่อเอ่อ linearity of expectation นะฮะเราก็จะให้ random variable นะ xi นะฮะเท่ากับ อันนี้แทนเหรียญที่ i นะฮะ เท่ากับหนึ่งนะฮะถ้า เหรียญ ที่ i นะฮะออกหัว นะแล้วก็เท่ากับศูนย์ในกรณีอื่นๆนะฮะ นะสังเกตว่านะฮะ x เนี่ยก็เท่ากับผลรวมของ x หนึ่งบวก x สอง บวก x สาม บวกไปเรื่อยๆจนถึง xn นะฮะเพราะฉะนั้นเราเนื่องจากเรามี linearity of expectation นะฮะเราก็เลยสามารถสรุปได้อย่างนี้นะฮะ expectation ของ x นะฮะ ก็เท่ากับ expectation ของเนื่องจาก x มันเท่ากับ x หนึ่งบวก x สอง บวก จนถึง xn นะฮะเราก็เลยได้ว่าอันนี้เท่ากับ expectation ของ แต่ละตัวนะฮะ x หนึ่งบวก บวกจนถึง expectation ของ xn นะฮะจาก linearity of expectation นะฮะ นะฮะทีนี้ x หนึ่งถึง xn เป็นอะไรครับอ๋ออันนี้มันเพิ่งวิเคราะห์มาข้างบนนะฮะมันคือ Bernoulli random variable เนาะเพราะนั้นค่าเฉลี่ยมันก็คือคือ p มันก็เท่ากับว่า p บวก p บวกไปเรื่อย บวก pn ตัวนะฮะก็เท่ากับ np นั่นเอง นะฮะโอเคอันนี้ก็ตามที่เราว่านะฮะ ต่อมาครับ variance ครับ variance ของ x สังเกตว่าเออเราพิสูจน์ไปแล้วนะฮะว่าเอ่อ variance จากที่เราดูก่อนคราวก่อนนะฮะก็คือ fact ที่เราพิสูจน์ก็คือ variance ของ x บวก y นะฮะเท่ากับ variance ของ x บวก variance ของ y นะฮะถ้า x กับ y นะฮะ independent นะฮะ นะฮะเพราะฉะนั้น variance ของ x นะฮะก็เท่ากับ variance ของเรานี้เนื่องจากเรานิยาม ตัวแปรสุ่มแยกออกมาแล้วนะฮะ แบบนี้นะฮะมันก็เท่ากับผลรวมของ variance x หนึ่งบวกกับ variance ของ x สอง บวก กับ variance ของ xn นะซึ่งแต่ละตัวเราคำนวณมาแล้วข้างบนเหมือนกันฮะเพราะว่าเป็น Bernoulli random variable มันก็คือจะเท่ากับ มี n ตัวนะฮะเท่ากันหมดเลยก็คือ np คูณกับหนึ่งลบ p นะครับอันนี้ก็เป็น variance ของ ของตัว binomial random variable นะฮะ โอเคนะฮะเอ่อทีนี้เราจะมีเอ่อ เราจะเขียน เอ่อตัวแปรสุ่มนะฮะ เวลา x x เนี่ยก็เป็นตัวแปรสุ่มเวลาเราประกาศก็เราก็เขียนแบบนี้เหมือนกันนะฮะ เอ่อบางทีเราก็จะเขียนเอ่อเป็น บี เอ็น พี นะฮะ distribution นะฮะ B N P นะก็จะมองว่าเป็นฟังก์ชันของของ k นะฮะต้องมี k ตัวเนาะคือถ้าเราระบุตัวนี้เท่ากับ k ก็จะได้เอ่อคือคือเรามองนี้เป็น distribution แต่ว่าเวลาพูด distribution ก็คือเอ่อเป็น probability distribution function นะฮะ เราจะเขียน b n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  p เนี่ยแล้วก็เอ่อ k เนี่ยนะฮะ เท่ากับเอ่ออะไรนะ n เลือก k คูณกับ p ยกกำลัง k คูณกับหนึ่งลบ p ยกกำลัง n ลบ k นะฮะ ก็เอ่อถ้าเขียน b b n p ก็มองว่าเป็นฟังก์ชันแล้วกันนะฮะอันนี้ก็คือ k ก็คือจำนวน ค่าที่เราสนใจเนาะโอเคนะฮะ โอเคอ่ะอันนี้ก็เป็นเอ่อเป็นตัว binomial เอ่อ distribution นะฮะทีนี้ binomial distribution เนี่ยมันเอ่อ เอ่อมันสามารถ take เอ่อเราสามารถมองค่าตัว distribution นี้นะฮะในในใน ใน ในระดับของของ limit ได้นะฮะ limit คือยังไงเป็นยังไงนะฮะ distribution นะ เป็นยังไงนะฮะเอ่อสมมุติว่าอย่างนี้ฮะเราเอ่อเราเราสังเกตเหตุการณ์อย่างหนึ่งนะฮะสมมุติว่าเราดูเอ่อ เราถามว่าเอ่อ เนี่ยเราถามว่าในช่วงเวลาเนี่ยเวลาตั้งแต่ สามสิบวันนะฮะ วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเนี่ย แล้วก็มีวันไหนมีมีมีฟ้าผ่าบ้างนะประมาณนี้นะฮะ เราก็ดูสมมติว่าฟ้าผ่าได้วันละหนึ่งครั้งนะฮะ เราก็ดูไป เอ่อสามสิบวันสมมุติเราสังเกตได้ว่าโอเคในสามสิบวันเนี่ยมี มีอยู่เอ่อเท่าไหร่ดีเอ่อ เอ่อ สิบวันนะฮะ เนี่ยสังเกต เหตุการณ์สามสิบวันนะฮะเราก็ดูว่าพบว่า พบว่ามีสิบวัน ที่มีเหตุการณ์ที่เราสนใจเกิดขึ้นนะฮะ ที่สนใจ เกิดขึ้น นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็มองมุมนี้เราก็บอกว่าเอ้ยโอเคป๊อปที่เราป๊อปของเหตุการณ์ที่เราพบเนี่ยก็คือ สิบส่วนสามสิบใช่ไหมฮะเท่ากับหนึ่งส่วนสาม นะฮะแล้วก็ n เคสนี้ก็คือ n n เท่ากับสามสิบ นะทีนี้ถ้าเราเอ่อเรา fix เรา fix เอ่อ ไอ้สิบ สิบเหตุการณ์นี้ไว้นะฮะแล้วเราดูวันให้ถี่ขึ้นฮะก็คืออย่างเช่นวันหนึ่งเราสังเกตสักห้าครั้ง นะฮะ เอ่อ ช่วงเวลาที่เราสังเกตเนี่ยแทนที่เป็นสามสิบนะฮะถ้าสังเกตอ่ะถ้า ถ้าสังเกต ถ้าเพิ่มความถี่นะฮะ ในการสังเกตนะฮะ เป็น คูณห้าเข้าไปนะฮะก็หนึ่งร้อยห้าสิบครั้ง แต่เราก็ยังพบมันพบเหตุการณ์อยู่ดีพบ พบสิบเหตุการณ์ ที่สนใจนะฮะเหมือนเดิมนะฮะสมมติเราก็จะได้ว่าถ้ามองมุมนี้เนี่ย n ของเราเนี่ยนะฮะ ถ้ามองมุมนี้ n ก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ว่า ความน่าจะเป็นของเราเนี่ยฮะเนื่องจากเราพบสิบเหตุการณ์ p ก็จะเหลือแค่สิบส่วนหนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมฮะ ก็เท่ากับหนึ่งส่วนสิบห้า นะ สิ่งที่คงอยู่ตรงนี้นะฮะก็คือ เอ็น พี เนี่ยนะฮะเท่ากับสิบใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกันครับ เอ็น พี เท่ากับเท่าไหร่สิบ โอเคไหมฮะทีนี้ถ้าผมเพิ่มความถี่ของการสังเกตการเข้าไปอีก นะฮะคือเพิ่ม n ไปเรื่อยๆนะฮะถ้าให้ n เข้าใกล้ infinity จะเกิดอะไรขึ้น นะถ้าให้ n infinity จะเกิดอะไรขึ้นโอเคเราก็อันนี้คือความหมายของลิมิตนะฮะก็คือเราให้สมมติเราสังเกตถี่ขึ้นเรื่อยๆแต่เรารับรับประกันว่าค่าเฉลี่ยนะฮะหรือ expected เอ่อ เอ่อ value เนี่ยมันยังเท่าเดิมก็คือให้ n เอ็น พี เท่าเดิมเนี่ยนะฮะจะเป็นเท่าอะไรนะฮะแต่ เอ็น พี คงที่นะฮะ นะทีนี้เราให้ เอ็น พี เป็นเท่าไหร่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราว่ากันนะฮะเราก็จะ เราก็จะคำนวณค่า probability distribution นะฮะผมก็บอกว่า prob ของ ผมจะเขียน prob tan k ไปเลยนะฮะก็คือ observe ได้ k ครั้งพอดีนะฮะ ก็จะเท่ากับตาม distribution ของเราคือ n เลือก k นะฮะคูณกับ p ยกกำลัง k คูณกับหนึ่งลบ p n ลบ k เนาะทีนี้เอ่อเราจะเราจะพิจารณาเคสที่ n เข้าใกล้ infinity นะแต่ p คงที่เนาะผมก็จะให้เดี๋ยวผมจะให้เอ่อ เอ็น พี เนี่ยเท่ากับ d ไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน เดี๋ยวเราจะค่อยๆปัดปัดค่านี้นะฮะออกมาเป็นพจน์ที่มัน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 ชัดเจนมากขึ้นนะฮะโอเคเราก็ลองแทนค่า n เลือก k ไป n เลือก k ก็คือ n fact ส่วน n ลบ k fact หารคูณด้วย k fact นะอันนี้ โอเคเสร็จแล้วก็คูณกับ p ยกกำลัง k เนาะ คูณกับหนึ่งลบ p ยกกำลัง n ลบ k นะฮะ โอเคทีนี้เอ่อ n ลบ k n ส่วน n ลบ k fact เนี่ยมันจะเท่ากับ n คูณกับ n ลบหนึ่ง คูณกับ n ลบสองคูณไปเรื่อยๆถึง n ลบ k บวกหนึ่ง นะฮะ หารด้วย k fact นะฮะก็ตัดตัดตัดคู่นี้ไปเลยนะฮะ แล้วคูณกับ p กำลัง k เนาะหนึ่งลบ p ยกกำลัง n ลบ k แต่ว่า n เข้าใกล้ infinity นะฮะเพราะนั้นเอ่อ n ลบ k นี่มันก็จะเอ่อเข้าใกล้ n ไปนะฮะเพราะนั้นผมจะ ประมาณประมาณกันไปนะฮะ เหมือนกันครับเนื่องจาก n เข้าใกล้ infinity n ลบ k n ลบหนึ่ง n ลบสองจนถึง n ลบ k เนี่ยก็คือประมาณ n หมดเลยนะฮะเพราะนั้นผมก็จะ ปัดเป็น n นะฮะ บัตรขึ้นเป็น n หมดเลยนะฮะ เพราะนั้นเทอมเทอมข้างบนเนี่ยก็จะเท่ากับ n ยกกำลัง k ส่วน k fact นะฮะ คูณกับ p นะฮะเนื่องจากผมให้ n n ส่วน p เท่ากับ d นะฮะ p ก็เท่ากับเอ่ออะไรนะ p ก็จะเท่ากับเอ่อ d ส่วน n นะกำลัง k เพราะนั้นก็จะเป็น d ส่วน n ยกกำลัง k นะฮะ ส่วนหนึ่งลบ p ยกกำลัง n ก็ติดไว้ก่อนนะฮะหนึ่งลบ p ยกกำลัง n อ่า p เท่ากับ d ส่วน n ก็แทนแทนไปเลยแล้วกันนะฮะ p ก็เท่ากับ d ส่วน n ยกกำลัง n ฮะโอเค ทีนี้ n กำลัง k กับ n กำลัง k ตัวนี้ก็ตัดกันไปนะฮะ อ่าก็กลายเป็นเอ่อ เท่ากับ d ยกกำลัง k ส่วน k fact นะฮะส่วนเทอมข้างหลังนะฮะเทอมข้างหลัง เอ่อหนึ่งลบ d กำลัง n ยกกำลัง n เนี่ยนะฮะ มันเท่ากับเท่าไหร่นะฮะ โอเคเอ่อจริงๆเทอมนี้นะฮะเอ่อเทอมเทอมนี้นะฮะเอ่อหนึ่งลบ หนึ่งลบหนึ่งส่วน n ยกกำลัง n เนี่ยนะฮะเมื่อ n เข้าใกล้ infinity เนี่ยตรงนี้จะเท่ากับหนึ่ง e ยกกำลังลบหนึ่ง นะหนึ่งส่วน e นะฮะเพราะฉะนั้น n ตัวนี้นะฮะก็มองว่าเป็นเอ่อเอ่อเราก็ทำ n ส่วน d นะแล้วก็ยกกำลัง d อีกทีนึง นะเพราะฉะนั้นเทอมข้างหน้านี่มันมัน e ยกกำลังลบหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเทอมเทอมนี้ก็จะเท่ากับ e ยกกำลังลบ d มันเข้าใกล้มันประมาณ e กำลังลบ d นะผมก็จะติด e กำลังลบ d โผล่มานะฮะ นะฮะประมาณนี้ นะ ทีนี้ความน่าจะเป็นตัวนี้นะฮะมันมันมันคืออะไรนะฮะ เอ่อ distribution function อันนี้นะฮะมันจะเป็น distribution มันจะสอดคล้องกับ definition ของเอ่อ Poisson นะฮะ distribution นะฮะ โอเคนะฮะก็ผมก็จะแนะนำตัว Poisson distribution เลยนะฮะซึ่งมันถ้าถ้ามองมุมหนึ่งมันจะเป็นลิมิตของ binomial distribution นะฮะลองมาดูความหมายนิดนึงแล้วกันว่าทำไมมัน มันถึงมันถึงมันถึงนิยามแบบนี้นะฮะมันถึง เอ่อ ถึงถึงเรียกว่าเป็นเอ่อมันมันถึงใช้ในในกิจกรรมที่หลายคนเวลาเอา Poisson ไปใช้อธิบายเนี่ยก็จะอธิบายในความหมายประมาณประมาณนี้เหมือนกันนะก็คือโอเคเอ่อ Poisson นะเวลาพูดถึง Poisson distribution เนี่ยเอ่อ เอ่อเขาจะพูดถึงความน่าจะเป็นที่ มีเหตุการณ์มีเหตุการณ์ มันจะเป็นมันจะเป็นตัวแปรสุ่มที่แทนจำนวน เหตุการณ์นะฮะ ที่เกิดขึ้นนะฮะ ในช่วงเวลาหนึ่งนะฮะ ในช่วงเวลา เวลาหนึ่งหนึ่ง ถามว่าในช่วงเนี้ย เวลาถึงถึงตรงนี้เนี่ย เเกิดเหตุการณ์ k ครั้ง ด้วยความน่าจะเป็นเท่าไหร่นะฮะ k event แต่เขาจะมีตัวแปรก็คือเอ่อ อันนี้เขาเรียกว่า rate นะฮะ rate rate อันนี้คือเอ่อจำนวนเอ่อ rate คือจำนวน เหตุการณ์ ที่เกิดขึ้น โดยเฉลี่ย ในช่วงเวลาที่เราสนใจเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าเรามองข้างบนเนี่ยอันนี้อันนี้ rate นี่ก็คือ เอ็น พี นั่นเองหรือเท่ากับ d นะฮะ ส่วนช่วงเวลาก็คืออมองมองว่าเป็นการสังเกตการแล้วเนาะเราสังเกตการถี่มากๆ เพราะนั้น n เข้าใกล้ infinity นะฮะแต่ เอ็น พี เท่าเดิมก็คือเท่ากับ d หรือเท่ากับเท่ากับ rate ตัว เอ่อ lambda ตัวนี้นะฮะ นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้จากจากสูตรข้างบนนะฮะเราก็จะได้ว่า Poisson ความน่าจะเป็น ที่ k event เกิดขึ้นนะฮะ เกิดขึ้นก็ตามเมื่อกี้เลยนะฮะก็คือเอ่อ อันนี้คือ d นะฮะ d d กำลังสองคูณกับ k fact คูณกับ e ยกกำลัง ลบ lambda อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ Poisson distribution ซึ่ง derive ก็มาจากข้างบนเนี่ยนะฮะไอเดียเดียวกับข้างบนก็คือมามองมองจากข้างบนแล้วก็ derive มานะฮะ ได้เป็นอันนี้นะฮะ เอ่อโอเค ในทำนองเดียวกันนะฮะเราก็สามารถ ก็คือเราสามารถ ใช้ Poisson นะฮะ ในการ approximate นะฮะ binomial distribution ได้นะฮะ ถ้า n เยอะๆนะฮะ เพราะว่า Poisson มันมันมันเป็นลิมิตของ binomial ที่ n เข้าใกล้ infinity นะฮะอันนี้คือ n เข้าใกล้ infinity แล้วก็ lambda เท่ากับ np นะฮะ โอเคนะฮะก็เป็นอีกอีกประเภทหนึ่งของตัวแปรสุ่มนะที่เราที่เราจะสนใจนะครับ โอเคนะฮะคลิปนี้ผมก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวคลิปถัดไปผมจะพูดถึงตัว Central Limit Theorem เพื่อจะ intro ไปถึงตัว Gaussian Gaussian Random Variable หรือ Gaussian Distribution นั่นเองนะฮะ แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ